คุณสหัสยานะคะ บอกว่าเมื่อหลับตาทำสมาธิ เปลือกตาปิด แต่ความรู้สึกว่าตายังคงเปิด มองเห็นอยู่ เพ่งไปในอากาศมืดๆ รู้สึกอึดอัด ทั้งที่ความรู้สึกจับกับลมหายใจ ควรแก้ไขอย่างไรคะ
ไม่ใช่ควรแก้ไขยังไงนะอันนี้ควรรู้นะครับควรทำความเข้าใจว่าจิตของเราอ่ะเป็นสมาธิแล้วล่ะที่มันเหมือนกับยัง เปิดตาอยู่เนี่ยนะ เพราะจิตมันเริ่ม ไม่ปรุงแต่งเป็นฟุ้งซ่านมันเริ่มว่าง แต่ถ้าเรามามีความกังวลเนี่ย ความคิดมันก็กลับมาครอบงำจิตอีกนะที่ถูกก็คือว่าถ้าเรา เปลือกตาปิดแต่ความรู้สึกเหมือนยังตาเปิดเนี่ยนะให้ทำความเข้าใจว่าจิตเนี่ย มันเริ่มว่างจากความฟุ้งซ่าน และจิตที่เริ่มว่างจากความฟุ้งซ่านเนี่ย มันเปิดออกไปได้แบบสบายๆเหมือนกับเห็น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเห็นคือสามารถสัมผัส พื้นที่ว่างด้านหน้าได้อย่างเงี้ยนะ เราก็อาจจะลอง เหมือนกับเงี่ยหูฟังความเงียบ ทางซ้ายทางขวาคุณก็จะพบว่า ด้วยอาการเงี่ยหูเพียงเท่านั้นเนี่ยพื้นที่ว่างทางด้านขวาด้านซ้ายมันก็ปรากฏอีก นะเราจะเหมือนกับคราวนี้มี ดวงตา แบบที่ นะไม่ได้มองออกตรงๆอย่างเดียวแต่เป็นดวงตาที่สามารถมองไปข้างหน้าแล้วก็รับรู้ไปทางด้านข้างได้ด้วย นี่เป็นการฝึกแผ่เมตตาชนิดหนึ่งนะถ้าเราแค่ ตั้งไว้ในใจว่าด้วยความสามารถที่จิตมันแผ่ออกไปด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างได้เนี่ยนะเราจะให้ความสุขที่มันออกมาจากตัวตั้งตรงนี้จากกลางใจเนี่ยนะมันแผ่ออกไปเท่าที่เราสามารถรู้สึกถึงพื้นที่ว่างด้านหน้าและด้านข้างได้ เพียงเท่านั้นเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นสมาธิแบบแผ่เมตตาไปแล้ว ก็พูดง่ายๆนะ ถ้า มีความเข้าใจเนี่ย เราสามารถต่อยอดจากทุกภาวะทุกปรากฏการณ์ทางจิตณขณะนั่งสมาธิได้เสมอแต่ถ้าไม่เข้าใจบางทีมันมีความระแวงมันมีความพะวงมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นมาแล้วก็เสร็จแล้วดักจิตได้ให้มัน ติดกับนะเนี่ยอย่าง พอ เพ่งไปในอากาศมืดๆแล้วรู้สึกอึดอัดไอ้ที่อึดอัดเพราะว่าเรา ไปจับความมืดแต่ถ้าหากว่า เรารู้สึกว่าสามารถมองฝ่าความมืดออกไป เห็นพื้นที่ว่างได้แล้วใส่ใจความเบาภายในนะให้เกิด กระแสสุขที่มันแผ่ออกไป เท่ากับ ที่ใจสัมผัสเนี่ยนะพื้นที่ว่างรอบด้านเนี่ย ความมืดจะหายไป กลายเป็นความสว่างขึ้นมาแทน แล้วพอสว่างโร่ขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าแสนสุขแสนสบาย เราก็พิจารณาความแสนสุขแสนสบายโดยความเป็นของไม่เที่ยงในอันดับต่อไป